สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับนัดก็พาท่านผู้ชมนั้นมาพบกับกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีความนิยมมากในตอนนี้เลยนั่นก็คงไม่พ้นบีบีกันครับและจะขอเรียนเชิญพี่รุ่งอรุณอยู่เย็นนะครับแล้วก็ทีมปิยชาตินี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่าว่าบีบีกันเนี่ยคืออะไรครับพี่
บีบีกันเหรอครับบีบีกันก็จะเป็น ปืนอัดลมเป็นปืนประเภทของเป็นปืนอัดลมเบานะฮะ
ครับ
ก็คือจะใช้กระสุนความจริงแล้วบีบีกันเนี่ยย่อมาจาก ball bullet นะฮะ
ครับ
อาจจะเป็นกระสุนที่ใช้เป็นเซรามิกผสมพลาสติกนะฮะลูกประมาณสักหกมิลนะฮะที่ใช้เล่นกัน
ครับ มัน มันมีการพัฒนาการเนี่ยเข้ามาเล่นในเมืองไทยในยังไงครับ
โอ้ผมคิดว่ามันคงไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเราเล่นกันในในกลุ่มเล็กๆเล่นกันในกลุ่มเล็กๆกัน
พอทราบ สิบปีแล้ว ครับ
หลังๆมามีการสื่อสื่อเข้ามาเยอะขึ้นทำให้ กลุ่มคนเนี่ยเข้ามาเล่นกันเยอะขึ้นครับผม
อืมได้ข่าวมาว่าเหมือนกับว่าผู้ทหารผู้ตำรวจเนี่ยเขาใช้บีบีกันในการฝึกซ้อมด้วย
ตรงส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยอาจจะช่วยประหยัดทั้ง
ลูกปืนจริง
ใช่ครับผมแล้วก็รวมถึง
งบประมาณ
ยุทธวิธีอ่าใช่ครับผมรวมถึงหลายๆอย่างครับผมเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ ครับนี่ก็คือบีบีกันคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปนั้นจะพาไปพบกับประเภทของบีบีกันคืออะไรนะครับติดตามได้ในครั้งต่อไปส่วนตอนนี้คุณนินารอท่านผู้ชมอยู่แล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูประเภทของปืนบีบีกันนะครับว่ามีกี่ประเภทครับ
เอ่อปืนประเภทของปืนบีบีกันนะครับเดี๋ยวผมให้น้องน้องอั๋นดีกว่าอธิบายเลย
ครับ
ปืนปืนบีบีกันมีอยู่สามประเภทนะครับ
นะครับผม
แบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆก็คือหนึ่ง air cocking นะครับ
Air cocking
air cocking จะเป็นแบบนี้ครับผม
ครับ
บางทีแล้วอาอาจจะยกตัวอย่างง่าย
อ่าใช้ ใช้นี่ครับยกตัวอย่างง่ายๆครับ
Air cocking นี่คือมันจะมี มันจะเป็นแบบไหนอ่า
เป็นแบบใช้มือบริหารกลไกครับ โดยใช้สปริงคล้ายๆปืนอัดลมของเล่นที่เราเล่นกันครับ
อ๋อจะดึงแบบนี้เลย
นะครับดึงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ ลูกนะ
มีลูกป่ะมี <laughs> โอเคครับ
นี่ครับ อันดับสองก็คือปืนแก๊สครับ นะครับปืนใช้แก๊ส
ปืนแก๊ส
ยิงได้เลย ลูกออกแล้ว ลูกออกแล้ว ยิงได้เลย
เออปืนสั้นอย่างเดียวหรือเปล่า
ปืนสั้นก็มีปืนยาวก็มีครับ ส่วนในระบบปืนยาวจะกลไกจะสูงกว่านี้
อ๋อ
ครับผมอันนี้เป็นไปคร่าวๆครับ ส่วนประเภทที่สามก็คือปืน
โอเคครับ
ปืนไฟฟ้าครับ ใช้ระบบไฟฟ้าหรือมอเตอร์ในการขับเคลื่อนกลไกข้างในนะครับ เพื่อให้เกิดแรงดันลมครับผม
และความนิยมของคนที่นิยมเล่นเนี่ยครับเล่นประเภทไหนกันครับ
ถ้าเกิดโดยภาพรวมของนะครับจะเป็นปืนไฟฟ้ามากกว่าครับเพราะไฟฟ้าจะเป็นการปรับแต่งที่ง่ายกว่า
อืม คือจะ
ส่วนแอร์
ใช้ง่ายกว่า
ก็คือกลไกจะง่ายกว่าครับง่ายที่สุดก็คือจะเป็น air cocking ครับแต่ที่นิยมมากสุดคือไฟฟ้าเนื่องจากว่าสามารถปรับแต่งได้ครับ
Air cocking นี่คือต้องเวลายิงทุกครั้งจะต้องง้างทุกครั้ง
ง้างทุกครั้งครับจะได้
อ๋ออันนี้มันจะทำให้ช้านะยิงไม่ทันใจ
ช้าหน่อยครับผม
ครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปจะพาไปพบกับอุปกรณ์ในการเล่นบีบีกันครับส่วนตอนนี้ปฏิทินกีฬารอท่านผู้ชมอยู่แล้วครับกลับไปพบกับคุณนินาได้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับบีบีกันนะครับ วันนี้จะพาไปพบกับอุปกรณ์ในการเล่นบีบีกันว่ามีอะไรกันบ้างครับพี่รุ่งครับ
ครับผมก็เบื้องต้นในความจริงแล้วก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของส่วนของความปลอดภัยนะครับส่วนความปลอดภัยก็จะมีเรื่องเดี๋ยวเรื่องเช่นหน้ากากที่เราใช้นะครับผมหน้ากากก็คืออุปกรณ์ป้องกัน
ครับ นี่คือความจำเป็นที่ต้องมีแน่แน่นอน
จำเป็นต้องมีมากสนามที่เล่นบางสนามถึงขั้นระบุว่าไม่ห้ามถอดหน้ากากขณะทำการเล่นหรือแม้กระทั่งลงพื้นที่สนามแล้วห้ามถอดหน้ากากหรือมีอะไรก็ตามแต่นะครับส่วนต่อมาก็จะอาจจะเป็นพวกชุดชุดพวกนี้อาจจะสังเกตว่าเราอาจจะแต่งตัวตามชุดเข้ากับภูมิประเทศ
อืม ครับ ครับ
ภูมิประเทศก็อาจจะสนามป่าอาจจะเป็นชุดลายพรางสนามทั่วไปสนามคือให้ให้เข้ากับสนามของแต่ละภูมิประเทศนะครับ
ครับ
ก็จะเน้นพวกเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าที่รัดกุมเสื้อผ้าที่
ต่อมาก็จะเป็น จำเป็นไหมว่าต้องจะเป็นแขนยาวตลอดเวลา
ไม่จำเป็นครับอย่างผมจะสังเกตได้ว่าจะแต่ง
ไม่จำเป็น แขนสั้นไป
สบายๆอย่างนี้ก็อาจจะเป็นชุดที่ที่รัดกุมหน่อยเท่านั้นเองปืนนี้นะครับสังเกตดูว่าถ้าอยู่ในอยู่ในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมไว้หรือพื้นที่ safe zone เนี่ย
ครับ
จะสังเกตว่าจะอยู่ในโหมด safe mode ทั้งหมดนะครับ
ครับ
สังเกตดูได้ว่าจะอยู่ในโหมด safe mode แล้วก็ถอดแม็กทุกครั้งถ้าเป็นไปได้นะครับถอดแม็กยิงเคลียร์พื้นก่อนก่อนเข้าพื้นที่
ครับ
safe zone หรือพื้นที่พื้นที่พักนะครับผม
โอเคครับ ครับ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปชมขั้นตอนในการปฏิบัติตัวก่อนเข้าไปเล่นบีบีกันกันครับ ว่าปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ส่วนตอนนี้ปฏิทินกีฬารอท่านผู้ชมอยู่แล้วครับกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับกฎและกติกาในการเล่นบีบีกันกันครับ ว่าก่อนเล่นและหลังเล่นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ พี่รุ่งครับ
ครับผมก็เนี่ยฮะจะสังเกตดูว่าแต่ละแต่ละท่านนะครับก็แต่งตัวทั้งในเรื่องอุปกรณ์ป้องกันนะครับแว่นตาเสื้อผ้ารวมถึงสนับเข่าต่างๆท่านถ้ามีนะครับผมที่มี
ครับผม พี่รุ่งครับ แล้ววิธีการเล่นบีบีกันเนี่ยครับเล่นไง
ครับงั้นในส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ทางคุณเป๊ปนะครับเขาอธิบายต่อได้เลย
ได้ครับ
ครับเอ่อการเล่นของบีบีกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับเอ่อประเภทแรกก็คือเล่นกับ speedball นะครับนะครับก็คือการแบ่งสองฝั่งนะครับแล้วยิงเข้าใส่กันนะครับยิงจนหมดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ฝ่ายใดเหลือเป็นผู้ชนะฝ่ายใดหมดเป็นผู้แพ้นะครับอีกประเภทหนึ่งนะก็เป็นทางด้านยุทธวิธีก็คือจะมีฝ่ายรับกับฝ่ายบุกนะครับก็คือถ้าฝ่ายบุกสามารถที่จะเข้าไปชิงธงณแดนฝ่ายรับได้ถือเป็นฝ่ายชนะ
แล้ววิธีการดูนะครับว่าอ้าวคนนี้โดนยิงแล้ว ถ้าจะเป็นเพนบอลเนี่ยคือสี
ครับ
เป็นสีโดนยิงปุ๊บสีขึ้นเลย
อ่าฮะ
ตอนนี้บีบีกันเนี่ย
บีบีกันนี่
ดูอย่างไรสปิริต
สปิริตอย่างเดียวครับอยู่
สปิริตครับ
สปิริตอย่างเดียว
ที่จิตใจใช่ฮะโดนยิง
แม้
แค่หนึ่งลูก
เดียว
นะฮะแค่เอ่อสมมติคนโดนยิงแค่โดนแขนหนึ่งนัดนะครับนั่นคือออกทันที
ครับแล้วเวลาตอนนี้ก็หมดลงแล้วครับ กลับไปพบกับปฏิทินกีฬาที่รอท่านผู้ชมอยู่อีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมปิยชาตินะครับจะมาแนะนำว่าน้องๆที่สนใจที่จะเล่นกีฬาบีบีกันเนี่ยจะหาเล่นได้ที่ไหนครับ
ครับ ก็เดี๋ยวนี้สนามเปิดใหม่เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามทับช้างสุขุมวิทหกสิบสองหรือลาดสิบเอ็ดนะครับผม
ครับ
ก็แต่ส่วนใหญ่เราจะเล่นกันเป็นสนามส่วนตัวครับ คือที่นี่นี่เองครับ
ที่นี่คือ
ปิยชาติครับครับผม
ปิยชาติครับอยู่ตรง
อ่ามีนบุรีครับซอยซอยหทัยราษฎร์ครับผม
ซอยไทยราชตรงมาเรื่อยๆอ๋อแล้วจะมีป้ายเขียนข้างหน้าว่า
เข้ามาประมาณสามกิโลเมตรครับ อ่าสนามขี่ม้าครับผม
ครับผมสนามขี่ม้านะครับแต่ว่าเล่นบีบีกันได้นะ
ใช่
<laughs> พี่ครับแล้วอุปกรณ์ล่ะครับหาได้ที่ไหน
อุปกรณ์นะครับ ส่วนใหญ่เราจะซื้อกันทางเว็บไซต์ครับ แล้วก็คลองถม หรือไม่ก็ฝากเพื่อนซื้อครับผม
สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ต
แล้วถ้าเกิดมาที่คลับปิยชาติเนี่ยนะครับแล้วจะมีคนมาสอนวิธีการเล่นไหมครับสอนน้องๆที่สนใจในการเล่นหรือว่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีน้องรุ่นเล็กๆนะครับมาเล่นอายุประมาณ แปดเก้า ขวบก็เราจะเป็นการดูแลให้ดีกว่าครับเป็นการ safety ของน้องๆนะครับ ก็สอนวิธีการเล่นบ้างๆเล็กๆน้อยๆครับเป็นพื้นฐาน
ครับ
นะครับผมครับในการ safety ตัวเองครับ
โอเค ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับทีมปิยชาติครับขอบคุณครับ ครับ ครับและนี่ก็คือกีฬาบีบีกันนะครับส่วนน้องๆที่สนใจก็หาเล่นได้ทั่วไปนะครับและเดี๋ยวครั้งต่อไปนั้นนะจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอะไรกันต่อก็คงต้องติดตามกันในตอนต่อไปแล้วนะครับส่วนตอนนี้ขอลากันไปก่อนแล้วครับปฏิทินกีฬารอท่านผู้ชมอยู่อีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย